ถามของดิฉันคือถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยก็จะเป็นกิริยาจิตนะคะท่านอาจารย์ตรงนี้
ค่ะ คิดเป็นกิริยาจิตไม่ใช่เป็นกุศลจิตและอกุศลจิตสำหรับพระอรหันต์แต่ต้องคิดไม่คิดไม่ได้
ค่ะเข้าใจ
เห็นเป็นวิบากจิตไม่ว่าจะกับใครทั้งหมดค่ะ
ท่านอาจารย์คะแต่ถ้ายังเป็นกุศลอยู่นี่หมายความว่าผลมันก็ยังให้เป็นวิบากที่เป็นกุศลวิบากอีกใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นกุศลหมายความว่ายังไม่ได้ดับกิเลส เพราะฉะนั้นกุศลนั้นก็สามารถที่จะทำให้ผลเกิดขึ้นได้
ตรงที่ยังไม่ได้ดับกิเลสนี่เอง
ยังไม่ได้ดับกิเลสหมดค่ะถ้าหมดก็คือถึงความเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นจึงไม่มีพืชเชื้อที่จะทำให้มีการเกิดขึ้นได้เลย
ที่กุศลเข้าใจ ค่ะ ค่ะกราบเท้าท่านอาจารย์ค่ะ
คิดเป็นกิริยาจิตไม่ใช่เป็นกุศลจิตและอกุศลจิตสำหรับพระอรหันต์แต่ต้องคิดไม่คิดไม่ได้
ค่ะ
คิดนึกห้ามไม่ได้ค่ะมีปัจจัยก็คิดนึก แต่คิดนึกก็เป็นสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าใจสภาพธรรมะว่าเป็นธรรมะตรงกับคำแรกที่ได้ยินว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ คนนั้นก็คือคนตรงว่า
กัน
สติปัฏฐานเกิดเมื่อไหร่สิ่งที่ได้ยินได้ฟังตรงกับสิ่งที่ได้ฟังแล้วเช่นแข็ง นะคะทางกายวิญญาณรู้ หลงลืม สติไม่ได้รู้ตรงนั้นแต่แข็งปรากฏแล้วสติรู้ตรงนั้น นี่คือลักษณะของแข็งปรากฏกับสติซึ่งจะมีความปรากฏดีคือชัดเจนเพราะสติระลึกแต่ไม่ใช่ปัญญาที่เข้าใจจนสามารถที่จะรู้ในความเป็นธาตุซึ่งปรากฏทีละทวาร บทที่ศึกษาธรรมะมาทั้งหมดฮะกี่คำกี่ภพกี่ชาติคือให้รู้ว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา
ไม่ไม่มีเรา
เป็นแต่เพียงธรรมะแต่ละลักษณะ
อ๋อครับผมขอบพระคุณฮะ นี้เรียนถามท่านอาจารย์ เมื่อเมื่อวันอาทิตย์นะฮะมีมีผู้ถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสติปัฏฐานซึ่ง ซึ่งก็จะเป็นประจำนะฮะที่ทุกคนก็จะพยายามสงสัยว่าเอสติ จะเกิดหรือไม่หรือว่าสติปัฏฐานเนี่ยทำไมไม่เกิดสักทีเนี่ย ที่ที่ที่ผมยังยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่แน่ใจที่ฟังท่านอาจารย์อธิบายนะฮะ ท่านอาจารย์อธิบายว่า ให้ให้ให้สนใจเรื่องเรื่องปัญญานะฮะความเข้าใจ ท่านอาจารย์ตอบว่าเพราะว่าถ้าสติเนี่ยถ้าสติเกิดเนี่ย ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีปัญญาเกิดด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดปัญญาเกิดแล้วเนี่ยจะต้องมีสติเกิดร่วมแน่นอน
ค่ะคุณณรงค์เห็นคนให้ทานบ้างไหมคะ
ครับ
เขามีปัญญาหรือเปล่าขณะที่ให้
อาจจะมีหรือไม่มีก็ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่มีหรือไม่มีคุณณรงค์เอง
ส่วนใหญ่ ไม่มีฮะ
ค่ะแต่มีสติ
เรียนถามท่านอาจารย์นะคะในขณะซึ่งสติเกิดแล้วเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยจะตามการสะสมพระอานนท์ไม่เหมือนกับพระสารีบุตรพระสารีบุตรจะไม่เหมือนกับพระโมคคัลลาเพราะฉะนั้นในขณะซึ่งท่านอาจารย์สอนว่าเจริญสตินะผู้รับเนี่ย จะรับไม่เหมือนกันตามการสะสมอันนี้ใช่หรือเปล่า
ไหน เพราะเหตุว่าเป็นความจริงที่สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยเป็นธรรมะเสียงก็เป็นธรรมะแต่ว่าการที่จะให้รู้ว่าเป็นธรรมะที่ต่างกัน ไม่เกิดเข้าใจทีละลักษณะ จะแยกได้ไหมคะที่ต่างกัน แม้ลักษณะต่างกันจริงๆแต่การปรากฏสืบต่ออย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้ไม่เห็นว่าเป็นสภาพธรรมะที่ต่างกันคิดว่าพร้อมกันด้วยเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความเข้าใจนะคะว่าเวลาที่มีความเข้าใจความเข้าใจเพิ่มขึ้นเนี่ยแม้แต่การรู้แจ้งอริยสัจธรรมไม่ใช่รู้แจ้งอื่นจากสิ่งที่กำลังปรากฏ ด้วยเหตุนี้ในขณะที่ท่านพระสารีบุตรฟังท่านพระอัสสชิเนี่ยค่ะทำไมท่านรู้แจ้งได้ก็เป็นสภาพธรรมะที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแต่คนอื่นได้ยินไม่รู้แจ้ง แม้ว่าธรรมะก็เป็นธรรมะไม่ได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย นี่ก็แสดงเห็นว่าเป็นเรื่องของปัญญาความเห็นถูกความเข้าใจถูกนะคะซึ่งต้องตรงตั้งแต่ต้นจนตลอดจึงสามารถที่จะละความไม่รู้ ขณะนี้ค่ะที่ไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงนะคะเพราะไม่ได้ฟัง ถ้าเป็นการฟังการเป็นผู้ตรงที่จะเข้าใจธรรมะเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างอื่นด้วยอวิชชาและโลภะ เพราะว่าเมื่อเข้าใจก็คือความเข้าใจที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น
เชิญคุณบุษบงอำไพค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะกราบท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพค่ะ ก็กราบเรียนถามท่านอาจารย์ตรงที่ว่าอย่างในข้อความบรรทัดที่สามเนี่ยนะคะก็กล่าวบอกว่า อาศัยอะไรอยู่หนอจะพึงละอกุศลแล้วก็เจริญกุศลก็บอกว่าเป็นธรรมะเจ็ดข้อก็กราบเรียนถามท่านอาจารย์ว่า ละ ละอกุศล เจริญกุศลแต่พอเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยค่ะหรือว่าเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยทำไมยังต้องละกุศลล่ะคะ
อันนี้ไม่ได้หมายความว่า
เป็นกิริยาจิตนะคะ
ท่านยังมีกุศลและอกุศลค่ะเป็นแต่เพียงว่าความคิดของคนที่ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
จะให้คิดเรื่องอะไร
เข้าใจค่ะ
ท่านเป็นพระอัครสาวกท่านก็จะไม่คิดเรื่องอื่นแต่ก็จะคิดไตร่ตรองเรื่องของธรรมะซึ่งท่านก็เหมือนทองที่บริสุทธิ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ เข้าใจ
หมดจดจากกิเลสแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
รู้หนทางที่จะทำให้เป็นอย่างนั้นด้วย
ค่ะคือคำถามของดิฉันคือถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยก็จะเป็นกิริยาจิตนะคะท่านอาจารย์ตรงนี้
ค่ะ คิดเป็นกิริยาจิตไม่ใช่เป็นกุศลจิตและอกุศลจิตสำหรับพระอรหันต์แต่ต้องคิดไม่คิดไม่ได้
ค่ะเข้าใจ
เห็นเป็นวิบากจิตไม่ว่าจะกับใครทั้งหมดค่ะ
ท่านอาจารย์คะแต่ถ้ายังเป็นกุศลอยู่นี่หมายความว่าผลมันก็ยังให้เป็นวิบากที่เป็นกุศลวิบากอีกใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นกุศลหมายความว่ายังไม่ได้ดับกิเลส เพราะฉะนั้นกุศลนั้นก็สามารถที่จะทำให้ผลเกิดขึ้นได้
ตรงที่ยังไม่ได้ดับกิเลสนี่เอง
ยังไม่ได้ดับกิเลสหมดค่ะถ้าหมดก็คือถึงความเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นจึงไม่มีพืชเชื้อที่จะทำให้มีการเกิดขึ้นได้เลย
ที่กุศลเข้าใจ ค่ะ ค่ะกราบเท้าท่านอาจารย์ค่ะ เพราะว่าอย่างเวลาที่ได้ยินคำว่าอกุศลนะคะพอบอกอกุศลอกุศลจิตปั๊บไม่ชอบอกุศลจิตไม่ชอบจริงๆเลยทีนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็ไม่ชอบบ่อยๆแต่ท่านอาจารย์ก็กล่าวบอกว่าต้องเข้าใจว่าเป็นธรรมะ ตอนนี้ต้องยอมค่ะเพราะไม่รู้จะทำอะไรกับเขาได้ได้ไงเขาเกิดก็เลยต้องยอมเข้าใจว่าเป็นธรรมะคือที่ยอมจำนนเนี่ยเพราะว่ามันทำอะไรกับเขาไม่ได้
ค่ะยังเป็นเรายอม
ใช่ท่านอาจารย์มันมันหลายขั้นจริงๆเลย
เข้าใจธรรมะพอไม่ต้องไปคิดยอมหรือไม่ยอมค่ะ สิ่งที่กำลังปรากฏนะคะฟังเรื่องนี้ให้เข้าใจความจริงจนกว่าจะมั่นคงขึ้นค่ะ สติมีอยู่ตลอดเวลาที่เข้าใจไม่ต้องเป็นห่วงแล้วแต่ว่าจะเป็นสติระดับไหน แต่ถ้าขณะนี้มีลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏด้วยนะคะเพราะสติระลึกสภาพธรรมะนั้นปรากฏก็กำลังเข้าใจลักษณะนั้นว่าตรงกับที่ได้ฟัง เป็นปกติธรรมดา ที่ยากนะคะคือกว่าจะเป็นปกติ แต่ต้องเป็นปกติถ้าไม่เป็นปกติก็แสดงว่ายังมีโลภะยังมีความไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะยังมีการยึดถือด้วย
ยิ่งอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวนี่ยิ่งเห็นเลยว่ามันมันหลายขั้นมากเพราะกว่าจะสติระลึกรู้นั่นก็อย่างแต่ก่อนเนี่ยค่ะที่จะเชื่อว่าเป็นธรรมะเลยเนี่ยยังไม่คล้อยตามเท่าไหร่เลย ไม่ทราบเป็นไร
ค่ะอาศัยการฟังเลยค่ะ
ค่ะก็นี่ค่ะก็ยังดีใจแล้วที่เริ่มที่จะเข้าใจแล้วพออกุศลเกิดก็จะไปทุกข์ร้อนอะไรกับเขาหรือทุกข์ร้อนก็รู้ลักษณะก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเป็นธรรมะหมด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าฟังธรรมะแล้วมีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะบ้างไหมคะ เป็นธรรมะทั้งหมดนะคะไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะแต่ไม่รู้ แสนโกฏิกัปมาก็คือธรรมะนั่นแหละและพระผู้มีพระภาคก็ทรงแสดงเรื่องธรรมะนั่นแหละและก็สิ่งที่มีที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละ และก็ยังเบื่อซะอีกต่างหากนะคะว่าซ้ำไปซ้ำมาเรื่องของสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ทั้งหมดเป็นความจริงค่ะ และก็จะเบื่อก็คือขณะนั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ตรงที่จะละอกุศลและเจริญกุศลเกิดมาชาติหนึ่งหลายคนก็พอกกิเลสกลับต่อไปอีกนะคะ แต่ว่าถ้าไม่พอกกิเลสก็คือสะสมความรู้ถูกความเห็นถูกจนกว่ากิเลสจะหมด ความไม่รู้จะหมด
เพราะฉะนั้นขณะที่อกุศลจิตเกิดเนี่ยตอนนี้น้อมที่จะมาเข้าใจแล้วว่า เข้าใจว่าเป็นสภาพธรรมะไม่ใช่เอาแต่ชื่อว่าอกุศลจิตอกุศลจิตแล้วก็เหมือนรู้แต่จริงแล้วไม่รู้อะไรเลยอาจารย์
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นฟังธรรมะเพราะรู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ เท่านั้นที่เมื่อฟังแล้วก็จะเข้าใจขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง หมดความเป็นเรา
เพราะที่พูดถึงอกุศลจิต ก็เพราะว่ามันเกิดมันเกือบจะตลอดนะท่านอาจารย์แล้วบังคับบัญชาก็ไม่นี่ไงคะเพราะมันนึกเป็นตัวตนท่านอาจารย์ค่ะก็เลยต้องน้อมเข้ามารู้ลักษณะของเขาแล้วล่ะค่ะค่ะ
และทำไมเดือดร้อนนะคะ เพราะเป็นเรา ค่ะ ค่ะ นี่คือประโยชน์ของการฟังที่จะรู้ว่าแทนที่จะไปเดือดร้อนคือเข้าใจ
ใช่ค่ะ ค่ะเข้าใจ
ลักษณะที่เป็นธรรมะ
เข้าใจ
ของสภาพนั้นๆที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวกราบเรียนถามท่านอาจารย์อีกเรื่องก็เข้าใจแล้วว่าสภาพธรรมะเนี่ย เอ่อเกิดดับ เกิดดับสลับกันแน่นอนทีนี้ขณะที่กุศลจิตเกิดนะคะยกตัวอย่างกุศลจิตบ้างจะได้สบายใจนิดหน่อยนะก็เป็นธรรมะอีกนะคะกุศลจิตเกิดนะคะท่านอาจารย์ก็ขณะนั้นรู้แล้วว่าจิตเป็นกุศลแล้วถ้าจะรู้ว่าเป็นโสมนัสหรืออุเบกขาก็ต้องเป็นคนละขณะกับการที่รู้ว่าเป็นจิตเป็นกุศลใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะขณะนั้นรู้ว่าเป็นกุศลใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้ว่าเป็นธรรมะหรือเปล่า
เออเอาเอา
ค่ะก็ขาดตอนนี้ไปอีกค่ะไปรู้หมดเลยนะคะอาจจะรู้ว่าประกอบด้วยเจตสิกเท่าไหร่เกิดนึกขึ้นมาได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าขณะนั้นรู้หรือเปล่าว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
เอารู้หรือไม่รู้ดีเอาเอา ค่ะ เอาเอา ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะยกตัวอย่างไปเลยว่าขณะที่กุศลจิตเกิดรู้ว่าเป็นสภาพรู้เลยนะคะเป็นจิต ขณะหนึ่งแต่ขณะที่เกิดรู้ขึ้นมาว่าจิตที่ดับไปน่ะเป็นโสมนัสเวทนา
นี่คิดแล้วค่ะ
ค่ะค่ะตอนนี้เรียนถามท่านอาจารย์ว่าถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆเนี่ยว่ารู้ว่าเป็นโสมนัสเวทนาด้วยก็ต้องคนละขณะกับการที่รู้ว่าจิต
ค่ะ แน่นอนค่ะถ้าขณะใดไม่ใช่สติที่รู้ลักษณะแต่ละลักษณะเพิ่มขึ้นก็จะมีการหลงลืมหลังจากที่ระลึกแล้วก็หลงลืมต่อไป
เข้าใจ เข้าใจค่ะคือจะได้ยืนยันว่ามันเป็นคนละขณะจริงๆขณะที่รู้จิตเป็นกุศลก็อย่างหนึ่ง
เอ่อ ค่ะจากการศึกษาทราบว่าจิตเกิดดับเร็วมาก คงจะไม่ต้องกล่าวถึงคนละขณะ
เข้าใจค่ะเข้าใจอาจารย์ ท่านั้นเลยขึ้นไปถึงวิปัสสนาญาณก็คงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์จะรู้อะไรก็รู้ทีละขณะทีละขณะของจิตสภาพนั้น
ถึงตอนนั้นเลยแหละค่ะ
ปูทางไว้ก่อนนะท่านอาจารย์
แต่ว่าความเข้าใจต้องมั่นคงในเรื่องของการละนะคะโดยการฟังแล้วก็ไตร่ตรองเพียงคำที่ว่านะคะจิตเห็นกับจิตได้ยินเนี่ยห่างไกลกันนะคะเกินสิบเจ็ดขณะแค่นี้นะคะทุกคนไม่สงสัย ที่นี้มาสงสัยว่าเห็นเนี่ยทางตาหรือทางใจ เพราะเหตุว่าหลังจากที่จักขุทวารวิถีจิตดับหมดแล้วนะคะภวังค์เกิดขั้นแล้วเนี่ยมโนทวารวิถีจิตนะคะมโนทวาราวชนะเนี่ยก็จะนึก รู้อารมณ์ที่เพิ่งดับไป เพราะฉะนั้นขณะนี้แยกไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเป็นปัญจทวารหรือทางมโนทวารและลองเปรียบเทียบ ทางตากับทางหูเนี่ยห่างไกลกันมากเกินสิบเจ็ดขณะยังไม่รู้เลยและจะไปรู้ขณะที่เป็นจักขุทวารวิถีกับมโนทวารวิถีซึ่งเกิดต่อกัน ก่อนที่จะถึงการได้ยิน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องยังไงคะ ที่จะต้องเข้าใจจริงๆว่าเพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่ออยากจะไปรู้อย่างนั้นแล้วทำไมเป็นอย่างนี้หรืออย่างโน้นนะคะแต่ให้รู้ว่าแม้ขณะนี้เองค่ะเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดว่าสภาพธรรมะเกิดดับสืบต่อเร็วจนไม่ปรากฏแต่เพราะลักษณะต่างกัน ซึ่งจะปรากฏได้ทางทวารต่างกันก็เป็นการแสดงให้รู้ว่าจะเป็นขณะเดียวกันไม่ได้ อย่างทางตาต้องอาศัยจักขุปสาทะ ทางหูต้องอาศัยโสตปสาทะแต่ก่อนจะ เห็นและมาถึงได้ยินเนี่ยค่ะมโนทวารวิถีต้องเกิดต่อจากจักขุทวารวิถีก่อนโดยที่มีภวังค์ขั้นก่อนแล้วก็มีมโนทวารวิถีเนี่ยหลายวาระพอรู้ทันทีว่าเหมือนรู้ทันทีว่าเห็นอะไร กว่าจะถึงทางโสตทวารวิถี เพราะฉะนั้นจะมาแยกทางจักขุทวารวิถีซึ่งดับไป กับมโนทวารวิถีซึ่งเกิดต่อมีอารมณ์เดียวกันกับทางจักขุทวารวิถีเมื่อภวังค์ขั้นนั้นดับไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ต้องไปคิดอะไรเลยทั้งสิ้นแต่ให้ทราบว่านี่คือความเข้าใจธรรมะว่าธรรมะนี่นะคะเป็นสิ่งที่เกิดดับเร็วและต้องรู้อะไรก่อนไม่ใช่ไปดับกิเลสโดยไม่รู้หนทางนะคะมีตัวตนพยายามที่จะไปให้ประจักษ์อย่างนั้นอย่างนี้โดยที่ว่าไม่มีการเข้าใจสภาพธรรมะจนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์ความจริงของสภาพธรรมะตามลำดับจนกว่าจะคลายและเข้าถึงอัตถะที่ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎก
ค่ะท่านอาจารย์คะแม้แต่ท่านอาจารย์กล่าวนี้ดิฉันก็ยังจะขอกราบเรียนถามท่านอาจารย์ต่อไปกล่าวถึงการรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาตรงนี้กับการที่มโนทวารเกิดต่อแล้วรู้คือถ้าขณะที่เห็นด้วยตาเนี่ยจะมีแสงสว่างแต่ถ้าเกิดเป็นทางใจที่รู้ต่อตรงนั้นคงไม่มีแสงสว่างใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เหมือนกันโดยที่ว่าไม่สามารถจะแยกได้เลย มิฉะนั้นจะเป็นรูปารมณ์รู้ได้สองทวารหรือ คือต้องอาศัยจักขุทวารวิถีนะคะและเมื่อดับไปแล้วมโนทวารวิถีจึงรับรู้ต่ออารมณ์เดียวกันตัวมโนทวารคือจิตเนี่ยมืดสนิท ขณะนี้นะคะแต่เห็นสิ่งที่สว่าง
ท่าน
ต้องแยกกัน
ท่านอาจารย์กล่าวงี้ดิฉันต้องไปคิดอีกแล้วค่ะตอนนี้ยังเข้าใจอะไรไม่ค่อยได้
จิตเห็นไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตา นี่คือกว่าจะค่อยๆเข้าใจความจริงของสภาพธรรมะไม่ต้องไปทำอะไรค่ะเริ่มค่อยๆเข้าใจจนกระทั่งมีความมั่นคงว่าเป็นความเห็นถูกแม้ในขั้นการฟังนะคะแล้วก็ความเห็นถูกที่มั่นคงเนี่ยค่ะจะเป็นสัจจญาณจะไม่ไปที่ไหนเลยแต่ว่ามีการระลึกคือเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะที่สิ่งนั้นกำลังปรากฏ ซึ่งถ้าใช้คำก็คือสติปัฏฐานแต่ไม่ต้องไปนั่งคิด สงสัยสติปัฏฐานหรือเปล่านี่อะไรคะในเมื่อมีสภาพธรรมะปรากฏแล้วก็ฟังขณะหนึ่งเข้าใจเรื่องราวขณะหนึ่งและกำลังค่อยๆเข้าใจลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ก็เป็นขณะที่ต่างกัน
ค่ะค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์นะได้ได้เข้าใจนะคะว่าขณะที่ที่ทางจิตคิดเนี่ยนะคะขณะนั้นก็มืดแต่ขณะที่สิ่งที่ปรากฏทางตาปรากฏก็ต้องเป็นแสงสว่างเพราะฉะนั้นตรงนี้
เหมือนกับทางจักขุทวารวิถีแยกกันไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้กราบขอบคุณท่านอาจารย์แล้วมันมีประโยชน์ต่อไปที่รู้อย่างนี้เพราะว่าสมมุติว่าถ้าสติปัฏฐานเกิดต่อก็ก็จะรู้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่ารูปหรือนามซึ่งเป็นสภาพต่างกัน
ค่ะ สติปัฏฐาน สติปัฏฐานเกิดเมื่อไหร่สิ่งที่ได้ยินได้ฟังตรงกับสิ่งที่ได้ฟังแล้วเช่นแข็ง นะคะทางกายวิญญาณรู้ หลงลืม สติไม่ได้รู้ตรงนั้นแต่แข็งปรากฏแล้วสติรู้ตรงนั้น นี่คือลักษณะของแข็งปรากฏกับสติซึ่งจะมีความปรากฏดีคือชัดเจนเพราะสติระลึกแต่ไม่ใช่ปัญญาที่เข้าใจจนสามารถที่จะรู้ในความเป็นธาตุซึ่งปรากฏทีละทวาร
เชิญคุณณรงค์ค่ะ
ท่านอาจารย์ฮะที่ท่านอาจารย์พยายามอธิบายว่า แต่ละทวารที่เกิดไม่พร้อมกันเนี่ยฮะทางตาทางหูเนี่ยฮะ อันนี้นี่เพื่อ
ขอประทานโทษนะคะถามนิดนึงเพราะอะไร ถึงไม่พร้อม
เพราะว่า เกิดทีละขณะฮะ
ค่ะถูกต้อง
ที่ตรงนี้จะส่องถึงอะไรฮะที่
ค่ะ ความไม่ใช่เรา
ความไม่ไม่มีเรา
ทั้งหมดที่ศึกษาธรรมะมาทั้งหมดฮะกี่คำกี่ภพกี่ชาติคือให้รู้ว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เป็นแต่เพียงธรรมะแต่ละลักษณะ
อ๋อครับผมขอบพระคุณฮะ นี้เรียนถามท่านอาจารย์ เมื่อเมื่อวันอาทิตย์นะฮะมีมีผู้ถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสติปัฏฐานซึ่ง ซึ่งก็จะเป็นประจำนะฮะที่ทุกคนก็จะพยายามสงสัยว่าเอ๊ะสติ จะเกิดหรือไม่หรือว่าสติปัฏฐานเนี่ยทำไมไม่เกิดสักทีเนี่ย ที่ที่ที่ผมยังยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่แน่ใจที่ฟังท่านอาจารย์อธิบายนะฮะ ท่านอาจารย์อธิบายว่า ให้ให้ให้สนใจเรื่องเรื่องปัญญานะฮะความเข้าใจ ท่านอาจารย์ตอบว่าเพราะว่าถ้าสติเนี่ยถ้าสติเกิดเนี่ย ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีปัญญาเกิดด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดปัญญาเกิดแล้วเนี่ยจะต้องมีสติเกิดร่วมแน่นอน
ค่ะคุณณรงค์เห็นคนให้ทานบ้างไหมคะ
ครับ
เขามีปัญญาหรือเปล่าขณะที่ให้
อาจจะมีหรือไม่มีก็ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่มีหรือไม่มีคุณณรงค์เอง
ส่วนใหญ่ไม่มี
ค่ะแต่มีสติ
ครับ
ระลึกเป็นไปในทานเพราะฉะนั้นสติเกิดกับกุศลจิตหรือจะกล่าวว่าโสภณจิตทุกประเภทแต่ปัญญาไม่ได้เกิดกับ จิตในขณะนั้นก็ได้
ฮะ
แต่ขณะใดที่ปัญญาเกิดขณะนั้นจะปราศจากสติไม่ได้เพราะเหตุว่าปัญญาเป็นโสภณธรรม
ครับถ้าถ้าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกเบาขึ้นนะฮะท่านอาจารย์เพราะว่า ก็ท่านอาจารย์ก็คือให้ฟังธรรมแล้วคือก็คือพยายามเข้าใจใช่ไหมฮะ
ให้ฟังธรรมแล้วเป็นปกติค่ะ
เมื่อ เป็นปกติก็คือ
บางคนฟังธรรมแล้วไม่เป็นปกติ
ครับผมถ้างั้นเนี่ยไม่ไม่ต้องไปสนใจจะถามว่าสติปัฏฐานจะเกิดหรือไม่ถูกไหมฮะเพราะว่า
แน่นอนค่ะเพราะถามไปได้ประโยชน์อะไรในเมื่อไม่เข้าใจแต่ฟังแล้วเข้าใจอันนั้นคือประโยชน์ที่จะรู้ว่าสติหรือไม่ใช่สติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับความเข้าใจเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสติยังไม่เกิดเนี่ยแสดงว่าระดับของความเข้าใจหรือปัญญานั้นเนี่ย เป็นขั้นฟังที่ต่ำมากถูกไหมฮะ ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไร
ขั้นที่ยังไม่เป็นปัจจัยให้สติสัมปชัญญะที่เป็นสติปัฏฐานเกิดค่ะ
ครับผมเพราะจริงๆตรงนี้เนี่ย ยังยังไม่ไม่เคยได้ยินนะฮะตรงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นจะถามเรื่องว่าเอ๊ะสติปัฏฐานจะเกิดยังไงเกิดมโนทวารอะไรคือ ถ้างั้นไม่เห็นต้องไปสนใจตรงนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นฟังธรรมะให้เข้าใจว่าขณะนี้ปัญญาอยู่ในระดับไหน
อ่า
แม้แต่ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะเนี่ยเข้าใจจริงๆหรือเปล่าว่าทุกอย่างคือขณะนี้เดี๋ยวนี้ และจะเข้าใจจริงๆได้เมื่อไหร่ไม่ใช่เพียงขั้นฟังค่ะแต่ต้องมีลักษณะของสภาพธรรมะกำลังปรากฏให้เข้าใจ ในขณะนั้นถ้าเข้าใจในขณะนั้นจะต้องกล่าวไหมคะว่าสติปัฏฐานเพราะมีสภาพธรรมะปรากฏให้สติเกิดแล้วก็ปัญญาก็เข้าใจถูกตามที่ได้ฟังตรงกันทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติก็คือฟังถูกไหมฮะก็คือสั้นๆ
ฟังให้เข้าใจถ้าฟังไม่เข้าใจก็ไม่มีประโยชน์ค่ะและความเข้าใจก็เจริญขึ้นตามลำดับตั้งแต่ขั้นฟังขั้นไตร่ตรองขั้นอบรม
ให้เข้าใจ ครับนี่คือบอกฟังให้เข้าใจบางทีเราก็เหมือน เข้าใจผิดคือเหมือนกับหลอกตัวเองว่าเข้าใจแล้วอย่างอย่างเช่นมีคนพูดว่าเอ๊ะม้วนนี้ฟังแล้วใช่ไหมฮะแต่บางทียังยังเข้าใจไม่หมดฮะ
ค่ะ ต้องเป็นคนตรง ค่ะ ค่ะธรรมะพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วหรือไม่แล้วทางตา
ซึ่ง ไม่ไม่แล้วแน่นอนฮะ
ค่ะ
ขอบพระคุณฮะ
เชิญคุณสุกัญญาค่ะ
กราบท่านอาจารย์
ละกิเลสไหมคะคุณณรงค์คะฟังอย่างนี้
ไหนนะครับ
ละกิเลสอะไรหรือเปล่าฟังอย่างนี้
อ๋อก็ละกิเลสที่ว่าไม่คือไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะสติจะเกิดหรือเปล่าตรงนี้ฮะ
ค่ะ นี่คือหนทางละโลภะ แต่ก่อนนี้มีโลภะอยากจะให้สติเกิด แต่พอฟังแล้วก็คือละโลภะ
เพราะบางทีพอมาฟังนะฮะท่านอาจารย์ฮะคือส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องสติปัฏฐานเนี่ย ผมว่าทำให้ ทั้งตัวตัวเราเองหรือว่าคนส่วนใหญ่นะเท่าที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยก็คือจะไป จะไปกังวลเรื่องว่าสติเกิดหรือยัง อู้ฟังมาต้องยี่สิบปีทำไมสติปัฏฐานยังไม่เกิดอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งถ้าท่านอาจารย์ตอบว่าถ้าปัญญาเกิดเนี่ยสติจะต้องเกิดร่วมด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเราก็เดินไปทางนี้เนี่ยมันจะเบามาก
ค่ะและปัญญาก็มีหลายขั้นและก็เป็นปกตินะคะถ้าไม่เป็นปกติ ไม่มีโอกาสที่สติปัฏฐานจะเกิดเลยเพราะโมแต่ไปกั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะสติสัมปชัญญะที่เป็นปกติเกิดไม่ได้เลย
เชิญค่ะ
กราบทูลสิคะท่านอาจารย์คะ
มีสภาพธรรมะปรากฏให้เข้าใจ การคิดนึกห้ามไม่ได้ค่ะมีปัจจัยก็คิดนึก แต่คิดนึกก็เป็นสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าใจสภาพธรรมะว่าเป็นธรรมะตรงกับคำแรกที่ได้ยินว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ คนนั้นก็คือคนตรงว่ายังจะต้องอบรมการฟังและก็รู้ขณะที่สติปัฏฐานเกิดกับขณะที่หลงลืมสติ และจะรู้ว่าสาระของชาติหนึ่งก็อยู่ตรงที่สติปัฏฐานรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ ซึ่งก็มาจากสาระคือการฟังเข้าใจ ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ปิดกั้นหนทางทันที
อาจารย์ถ้าคำว่าเข้าใจนี่ก็คือปัญญาตัวเดียวกันหรือเปล่า
แน่นอนค่ะปัญญาไม่เข้าใจไม่ได้ ค่ะ
อันนี้แต่ว่าระดับของการเข้าใจเนี่ยมันก็จะต้องจากน้อยไปหามาก
เข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้น
ในขณะซึ่งเข้าใจนิดเดียวเนี่ยปัญญาเกิดแล้วแต่ว่าเบา
ค่ะ เราใช้สองภาษา ภาษาไทยของเราเอง กับภาษาบาลีแต่ว่าเราเข้าใจคำภาษาบาลีที่เราใช้ ว่าเป็นธรรมะอะไรหรือเปล่า อย่างถ้าเราใช้คำว่าเข้าใจนะคะเข้าใจอะไรก็ได้เป็นปัญญาหรือเปล่า ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเข้าใจที่เป็นปัญญาคืออย่างไรและปัญญาคือเข้าใจอย่างไร
อันนี้อาจารย์พูดดีมากเลยนะคะสำหรับคนใหม่เนี่ยเข้าใจเนี่ยที่จะเป็นปัญญาในธรรมะเนี่ยคือเข้าใจตรงสภาพธรรม เรียนถามท่านอาจารย์นะคะในขณะซึ่งสติเกิดแล้วเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยจะตามการสะสมพระอานนท์ไม่เหมือนกับพระสารีบุตรพระสารีบุตรจะไม่เหมือนกับพระโมคคัลลาเพราะฉะนั้นในขณะซึ่งท่านอาจารย์สอนว่าเจริญสตินะผู้รับเนี่ย จะรับไม่เหมือนกันตามการสะสมอันนี้ใช่หรือเปล่า
จริงๆธรรมะนี่ต้องเป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจถูกตั้งแต่ต้นอย่างที่คุณสุรีกล่าวเนี่ยนะคะก็อาจจะจากขั้นต้นไปถึงขั้นสุดท้ายเลยแต่ว่าขั้นต้นที่สุดค่ะฟังธรรมะต้องรู้ว่าธรรมะคืออะไร มิฉะนั้นไม่ได้ฟังธรรมะแน่ ใช่ไหมคะธรรมะเป็นตัวหนังสืออยู่ในหนังสือเป็นรูปร่างต่างๆกลมเป็นแถวหรืออะไรอย่างนี้นั่นก็ไม่ใช่ธรรมะแต่ธรรมะขณะนี้นะคะสิ่งที่มีจริงๆที่ปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ไม่ใช่ตัวตนเป็นธาตุเป็นธรรมะซึ่งเมื่อฟังแล้วเข้าใจในความเป็นธรรมะ ถ้าจะรู้จริงนะคะจนกระทั่งประจักษ์เป็นวิปัสสนาญาณะขั้นต่างๆรู้อะไรก็ต้องรู้ธรรมะนี่แหละ เหมือนอย่างนี้เลยจะต่างจากอย่างนี้ไม่ได้เลยเพราะขณะนี้เป็นธรรมะ แต่ว่าปัญญาเพียงขั้นฟังเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแทงตลอดลักษณะที่เป็นธรรมะว่าเป็นธรรมะแม้แต่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงความต่างนะคะของธรรมะทางตากับทางหูเราก็ฟังใช่ไหมคะคิดก็เข้าใจประจักษ์ความจริงหรือเปล่า กว่าจะได้รู้ความจริงเนี่ยจะต้องมีการเข้าใจขึ้นมากแค่ไหน เพราะเหตุว่าเป็นความจริงที่สิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยเป็นธรรมะเสียงก็เป็นธรรมะแต่ว่าการที่จะให้รู้ว่าเป็นธรรมะที่ต่างกัน ไม่เกิดเข้าใจทีละลักษณะ จะแยกได้ไหมคะที่ต่างกัน แม้ลักษณะต่างกันจริงๆแต่การปรากฏสืบต่ออย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้ไม่เห็นว่าเป็นสภาพธรรมะที่ต่างกันคิดว่าพร้อมกันด้วยเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความเข้าใจนะคะว่าเวลาที่มีความเข้าใจความเข้าใจเพิ่มขึ้นเนี่ยแม้แต่การรู้แจ้งอริยสัจธรรมไม่ใช่รู้แจ้งอื่นจากสิ่งที่กำลังปรากฏ ด้วยเหตุนี้ในขณะที่ท่านพระสารีบุตรฟังท่านพระอัสสชิเนี่ยค่ะทำไมท่านรู้แจ้งได้ก็เป็นสภาพธรรมะที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแต่คนอื่นได้ยินไม่รู้แจ้ง แม้ว่าธรรมะก็เป็นธรรมะไม่ได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย นี่ก็แสดงเห็นว่าเป็นเรื่องของปัญญาความเห็นถูกความเข้าใจถูกนะคะซึ่งต้องตรงตั้งแต่ต้นจนตลอดจึงสามารถที่จะละความไม่รู้ ขณะนี้ค่ะที่ไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงนะคะเพราะไม่ได้ฟัง ถ้าเป็นการฟังเพียงขั้นสุตมยปัญญาฟังเรื่องราวของสภาพธรรมะก็ยังไม่ใช่การประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะแม้สภาพธรรมะปรากฏแต่ว่าความเข้าใจเนี่ยค่อยๆเริ่มขึ้นไม่ไปแสวงหาธรรมะที่อื่นเลยและก็จะรู้ได้ว่าความไม่รู้เนี่ยมากแค่ไหนทั้งที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงความจริงไว้แต่นั่นเป็นความจริงของผู้ที่ตรัสรู้แล้วแต่ผู้ที่ยังไม่ตรัสรู้ก็เริ่มฟังเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มอบรมก็จะไม่มีข้อสงสัยเลยว่าการรู้แจ้งธรรมะก็คือรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติโดยการค่อยๆเข้าใจขึ้นก่อน
เชิญคุณนวลนภาค่ะ
กราบเรียนท่านอาจารย์ด้วยความ
ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้เราจะ ขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา พวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงทำหน้าที่ อัน เป็นประโยชน์แก่ตน และคนอื่น ให้สำเร็จบริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา